สวัสดีครับผมวันนี้พบกับบุญหลายสายสูงนะครับ จะมาให้ทีเด็ดบอลคู่นาโปลีกับลาซิโอนะครับ เจ้าบ้านนาโปลีครับผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของเขานั่นก็แม้ว่าเกมนัดล่าสุดในลีกนั่นก็จะเพิ่งพลาดแพ้มาเป็นเกมนัดแรกนะครับของฤดูกาล แล้วก็ตาม แต่ฟอร์มภาพรวมของต้อง รวมก็ต้องบอกว่ายังอยู่ในมาตรฐานที่ดีอยู่นะครับ เพราะลงเล่นมาแล้ว 13 นัดในลีก พวกเขาเก็บชัยมาได้แล้วถึง 10 เกมด้วยกันนะครับ ขณะที่ทีมเยือนอย่างลาซิโอนะครับ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าเฮ็ดผลงานได้ยังบ่ดีปานใดนะครับ เกมในลีก 10 เกมหลังสุดก็เก็บชัยมาได้แค่เพียงแค่ 4 เกมนะครับ และเก็บชัยมาได้แค่ก็มาจากเกมในบ้านทั้ง 4 นัดนะครับ และเกมนี้แม้ว่าลาซิโอเองเขาก็ต้องบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านที่แม้ว่า ทีมจ่าฝูงของลีกนะครับ ฟอร์มภาพรวมในลีก จะเทียบเบิ่งแล้วก็ ต้องบอกว่าเจ้าบ้านเองเขาก็เบิ่งดีกว่าหลายนะครับ เกมนี้มองว่าก็บ่น่าจะเป็น งานที่ยากเกินไปนะครับ พอจะเทียบเบิ่งจากขุมกำลังโตผู้เล่นและหลักที่พร้อมจะ ลงสนามในเกมนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นทางด้านทีมเยือนนะครับลาซิโอนะครับ ฟันธงครับลาซิโอนะครับ น่าจะ เอาชนะได้นะครับ สำหรับใครมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องบุญหลายด้วยครับ ขอบคุณครับ